สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การลุกนั่งกราบไหว้
สวัสดีอุบาสิกาแก้วผู้เป็นแสงสว่างของโลกทุกท่านค่ะ ความงามของสตรีนั้นนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างหน้าตา หรือว่าการประดับตกแต่งเพียงอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังขึ้นอยู่กับอิริยาบถท่าทางต่างๆที่ได้แสดงออกมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการยืนเดิน นั่งนอน หรือว่าอิริยาบถต่างๆนะคะ เพราะถึงแม้ว่าหากนำเอาผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก มาประดับตกแต่งอย่างดีเลย แต่ถ้าหากว่าให้แสดงท่าทางที่ไม่สุภาพไม่เหมาะสมถึงแม้ว่าจะมีความสวยมากเท่าใดก็ตามนะคะ ก็จะถูกบดบังไปด้วยอิริยาบถที่ได้แสดงออกมานั่นเองค่ะ ดังนั้นผู้มีบุญทุกท่านที่ได้เข้ามาบวชเป็นอุบาสิกาแก้วนะคะ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ แล้วก็ฝึกฝนในเรื่องของมารยาทอันงดงามของหญิงไทยเอาไว้ค่ะ ซึ่งก็มีต้นแบบมาจากพระวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ทั้งนี้ก็ให้อุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนทุกๆคนนะคะ ได้เติบโตไปเป็นไม้ใหญ่ที่มีความแข็งแรง ร่มรื่น แล้วก็เป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนทั้งโลก รวมไปถึงเป็นต้นแบบที่ดีให้กับคนทั้งโลกอีกด้วยค่ะ
มารยาทการลุกนั่งกราบไหว้ การลุก ยืน เดิน นั่ง หรือนอนของอุบาสิกาแก้วนั้น หากจะปฏิบัติเหมือนปุถุชนทั่วไปแล้ว จะดูไม่งาม จำเป็นที่เราจะต้องฝึกอิริยาบถ การลุก การยืน การนั่ง และการเปลี่ยนท่านั่งต่างๆ เพื่อเป็นการฝึกฝนตนเอง ให้มีกิริยามารยาทที่สง่างาม นุ่มนวลยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นแก่ผู้พบเห็นต่อไป การนั่งมีทั้งหมดสี่จังหวะ เริ่มจากท่าเตรียม คือ ยืนตรง จังหวะที่หนึ่ง ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลัง จังหวะที่สอง ย่อเข่าซ้าย ตั้งเข่าขวา จังหวะที่สาม นั่งคุกเข่า จังหวะที่สี่นั่งพับเพียบซ้ายหรือขวา ตั้งกายให้ตรง เก็บปลายเท้าให้เรียบร้อย มือประสานไว้ที่ตัก การเก็บปลายเท้าเมื่อนั่งพับเพียบซ้ายหรือขวา ให้สังเกตปลายเท้าจะชิดเข้าหาตัว เมื่อมองจากด้านหน้า ปลายเท้าไม่เกินหัวเข่า การเปลี่ยนท่านั่ง มีทั้งหมดสี่จังหวะ เริ่มจากท่านั่งพับเพียบ จังหวะที่หนึ่ง ใช้มือขวาแบฝ่ามือลงบนพื้น เฉียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อย จังหวะที่สอง น้อมตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย พร้อมยกก้นขึ้น จังหวะที่สาม กลับเท้าไขว้กัน จังหวะที่สี่ นั่งขัดสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้าย ตั้งกายให้ตรง เมื่อต้องนั่งในห้องปฏิบัติธรรม หรือนั่งต่อหน้าบุคคลทั่วไป ควรใช้ผ้าคลุมเข่า คลุมตัก เพื่อปกปิดความไม่งามของร่างกาย การเขียนหนังสือ นั่งตัวตรง จะขัดสมาธิหรือพับเพียบก็ได้ วางสมุดบนตัก ก้มศีรษะเล็กน้อย ไม่งอตัว หรือก้มลงไปมาก เพื่อป้องกันการปวดหลัง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อต้องนั่งเป็นระยะเวลานานๆ การลุกขึ้นยืน มีทั้งหมดสี่จังหวะ เริ่มจากท่านั่งพับเพียบ จังหวะที่หนึ่ง นั่งคุกเข่า จังหวะที่สอง ตั้งเข่าขวาขึ้น จังหวะที่สาม ยืนขึ้น เท้าซ้ายอยู่ด้านหลัง จังหวะที่สี่ ดึงเท้าซ้ายมาชิดเท้าขวา การลุกขึ้นยืนจะต้องมั่นคง ไม่เซไปข้างหน้าหรือข้างหลัง เป็นการฝึกสติ และจะทำให้ดูสง่างาม น่าเลื่อมใส การพนมมือ ใช้เมื่อต้องพูดกับพระภิกษุ สามเณร ให้มืออยู่ระหว่างอก ตั้งชัน สี่สิบห้า องศา นิ้วชิดติดกัน มือไม่แบนเกินไป ไม่ตูมเกินไป นิ้วไม่กาง มือไม่ตก นั่งตัวตรง หลังไม่งอ ทั้งกรณีที่นั่งและยืน การกราบ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ประกอบด้วยองค์ห้า คือ หัวเข่าทั้งสอง มือทั้งสอง และหน้าผากจรดลงแนบกับพื้น โดยกราบทั้งหมดสามครั้ง มีขั้นตอนการปฏิบัติทั้งหมด สี่จังหวะ โดยเริ่มจากท่าเตรียม คือ นั่งคุกเข่าราบ ท่าเทพธิดา จังหวะที่หนึ่ง อัญชลี ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก จังหวะที่สอง วันทา ยกมือประนมขึ้นจรดหน้าผาก ก้มศีรษะเล็กน้อย หัวแม่มือทั้งสองอยู่ระหว่างคิ้ว จังหวะที่สาม อภิวาท หมอบกราบลงให้หน้าผากจรดพื้น ให้ศอกทั้งสองขนาบเข่า วางฝ่ามือแบราบ ห่างกันหนึ่งฝ่ามือ ก้มศีรษะลงให้หน้าผากจรดพื้นในระหว่างฝ่ามือทั้งสอง การกราบพระภิกษุ เดินเข่าเข้าไปใกล้พอสมควร นั่งคุกเข่าลง กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วเดินเข่าถอยออกมาเล็กน้อย จากนั้นยืนขึ้น แล้วเดินถอยเฉียงออกไป การกราบบุคคล การกราบบุคคล จะกระทำเฉพาะผู้มีอาวุโสมาก เช่น บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ที่สูงอายุ โดยกราบไม่แบมือ นิยมกราบเพียงครั้งเดียว มีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง นั่งพับเพียบ ตะแคงตัวด้านข้างไปทางบุคคลที่จะกราบนั้น กรณีผู้ที่จะกราบอยู่ด้านขวามือของเรา สอง หมอบลงกับพื้น พร้อมกับวางแขนขวาลงราบกับพื้น ตลอดครึ่งแขนจากข้อศอกถึงมือ ตั้งสันมือขึ้น วางแขนซ้ายลงคู่กับแขนขวา มือทั้งสองแนบชิดแบบประนมมือ ให้ศอกขวาอยู่ทางข้างลำตัว ศอกซ้ายต่อเข่าขวา สาม ก้มศีรษะลงให้หน้าผากจรดสันมือ ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ไม่ต้องยกหัวแม่มือขึ้นมารับหน้า สี่ เมื่อลุกขึ้นจากการหมอบ ให้วางแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น ยกส่วนสะโพกขึ้นก่อน แล้วยกตัวขึ้นตาม คลานเข่าถอยหลังออกมาเล็กน้อย แล้วจึงลุกขึ้นยืน เดินเฉียงออกมา ไม่ควรหันหลังให้แล้วเดินออกมา จะเป็นกริยาที่ขาดความเคารพ ข้อควรระวัง ในขณะที่หมอบกราบนั้น พึงระวังอย่าให้ก้นโด่งขึ้นจะดูไม่งาม การกราบให้พร้อมเพรียงกันนั้น ให้ฟังเสียงผู้นำกราบทุกครั้ง ไม่ก้มกราบลงไปก่อนเสียงนำกราบ เมื่อก้มกราบหน้าผากแตะพื้นอย่างถูกต้องแล้ว นับในใจ หนึ่งถึงสอง แล้วลุกขึ้นทันที ให้สังเกตโดยการชำเลืองคนที่อยู่หัวแถว หรืออยู่ด้านข้างซ้ายมือ และที่อยู่ตรงหน้าของเรา จะทำให้ลุกขึ้นและหมอบกราบพร้อมเพรียงกัน การประเคนของ การประเคนหมายถึงการมอบให้ด้วยความเคารพ ใช้ปฏิบัติต่อพระสงฆ์ เพราะมีพระวินัยบัญญัติ ห้ามพระสงฆ์หยิบสิ่งของมาขบฉันเอง โดยไม่มีผู้ประเคน ยกเว้นน้ำเปล่าที่ไม่ผสมสี เช่น น้ำฝน น้ำประปา เป็นต้น การประเคนของจึงเป็นการสนับสนุนให้พระสงฆ์ปฏิบัติตามพระวินัยได้ถูกต้อง หลักเบื้องต้นในการประเคน หนึ่ง ของนั้นไม่ใหญ่โตหรือหนักเกินไป สามารถจับยกได้คนเดียว สอง ผู้ประเคนควรเข้าไปอยู่ในหัตถบาท หมายถึง ระยะที่อยู่ห่างจากพระสงฆ์ประมาณหนึ่งศอก สาม ถ้าเป็นชาย สามารถยกของที่จะประเคนถวายพระได้เลย ถ้าเป็นหญิงให้วางของที่จะประเคนลงบนผ้ารับประเคน สี่ เมื่อประเคนเรียบร้อยแล้ว อย่าไปจับเลื่อนของที่ประเคนแล้ว หากเผลอไปจับเลื่อน ต้องประเคนใหม่ การไหว้ การไหว้ซึ่งกันและกัน นิยมปฏิบัติเพื่อความเหมาะสมแก่วัยของบุคคลนั้น มีสามแบบ คือ หนึ่ง การไหว้บุคคลที่มีอายุมากกว่า ยกมือขึ้นไหว้ ปลายนิ้วชี้ จรดระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือ จรดปลายจมูก ก้มศีรษะน้อมตัวพองาม สายตามองดูท่านด้วยความเคารพ สอง การไหว้บุคคลที่มีอายุเสมอกัน ยกมือขึ้นไหว้ ปลายนิ้วชี้ จรดปลายจมูก นิ้วหัวแม่มือ จรดคาง ก้มศีรษะเล็กน้อย สายตามองกันด้วยความปรารถนาดี สาม การรับไหว้ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก ปลายนิ้วชี้ จรดปลายจมูก นิ้วหัวแม่มือ จรดคาง ก้มศีรษะเล็กน้อย สายตามองกันด้วยความปรารถนาดี ในกรณีที่ผู้รับไหว้เป็นผู้ใหญ่ที่มีอายุต่างกันมาก อาจจะรับไหว้โดยเพียงแค่พนมมือระหว่างอกก็ได้ ผู้ที่มีกิริยามารยาทอันงาม สำรวมมือ เท้า กาย วาจา และใจ ยินดีกับอารมณ์ภายใน มีจิตมั่นคง บัณฑิตทั้งหลายกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นยอดอุบาสิกาแก้วที่แท้จริง
เห็นไหมคะว่าการลุกนั่งกราบไหว้ที่ถูกต้องนั้นมีความสวยงามแล้วก็งดงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแค่ไหนนะคะ ดังนั้นหากว่าเราหมั่นฝึกฝนจนเคยชิน จนติดเป็นนิสัยแล้วแล้วก็จะเป็นการสร้างบุคลิกที่ดีให้กับเราค่ะ แล้วก็จะทำให้แลดูมีเสน่ห์ยิ่งขึ้นนะคะทำให้แลดูน่ารักน่าเอ็นดูในสายตาของผู้ใหญ่ แล้วก็ทำให้เป็นที่น่าเคารพเกรงใจของผู้น้อยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังเป็นการฝึกสติให้มีอยู่กับเนื้อกับตัวตลอดเวลาด้วย จะประกอบการงานใดนั้นก็จะมีประสิทธิภาพ ถึงคราวปฏิบัติธรรมก็จะสามารถเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายเช่นกันค่ะ ในโอกาสนี้ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ